สวัสดีครับ ผมเกต
ผมแก๊ปครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเกตแก๊ป Channel โอเคครับ วันนี้เป็นวันดีของแกปเปอร์นะครับผม เพราะว่าแกปเปอร์นั้นได้สั่งของออนไลน์มากล่องเบิ่มเริ่มเลยนะครับผมเพิ่งมาส่งเมื่อบ่ายนี่เองนะ แล้วแกปเปอร์ก็เพิ่งเรียนมา เพิ่งเพิ่งเรียนเสร็จนั่นแหละ ผมปิดเทอมแล้วนะครับผม มาเรามาดูของที่แกปเปอร์สั่งมาว่าเป็นอะไร ไปดูกัน นี่ครับผมเป็นของที่แกปเปอร์สั่งมาแกปเปอร์อยู่ไหนแกปเปอร์อยู่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแกปเปอร์อยู่นี่นะครับผม นี่เป็นของที่แกปเปอร์สั่งมา เรามาลุ้นกันว่าข้างในเป็นอะไร อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ
คัตเตอร์
คัตเตอร์ นี่คัตเตอร์ อ้าว เอามือออกนะเด็กๆ เดี๋ยวมันฟันมือ โอเค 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 มาแทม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 โอ้ my god ว้าวทุกคน ดูนี่ กล่องยังใหญ่ ของที่สั่งมาก็ยังใหญ่ โอ้โห ดูนะครับ หนึ่ง สอง เห็นไหม อะไรอะคุ้นๆไหมทุกคน
คุณคุณครับ
คุ้นๆไหมอ่ากระเป๋าอย่างนี้
อ๋อ อยากได้มานานแล้ว แกะเลย แกะเลย
อันนี้เป็นของที่สั่งมา อันนี้ช่างมันนะครับผม เอาวางไว้ โอเค มา เราต้องยกออกกระเป๋าจับกระเป๋าจับกล่อง จับกล่อง จับ จับกล่องเดี๋ยวจับไว้นะที่จะยกขึ้น โอ้หนัก นี่ เดี๋ยวผมเอากล่องออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ ของที่กระเป๋าสั่งมาเป็นปืน Nerf ว้าว ทุกคนดูนี่ครับ สุดยอด โอ้โห รุ่นอะไรเนี่ยครับเอออ่านดิ
รุ่น Limited Edition ล้อเล่น
มัน มันไม่ limited อ่ะ อันนี้ Nerf Long Shot ซี เอส หก นะครับผม Long Shot ว่ะกระเปอร์
ขอดูหน่อย
โหมันยาวมากเลยนะเนี่ย ประมาณ ประมาณไหนอะกระเปอร์ลองเอามือทำนี้ดิ มือกว้างเนี้ย อ่ะ อีกนิดเดียวก็เท่าแขนแล้วเนี่ย โอเคนะครับผม มาเรามาแกะกันเลย
ใหญ่กว่ามืออีก
ใช่ โอ้โห แล้วก็ไม่จะถือได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ดึงออกเลย โอ้ย
ขอถือหน่อย
โคตรใหญ่
Oh my god
โหยังใหญ่อะเอาแล้ว อ๋อ นี่ ทุกคน ทุกคนแป๊บนึง มันต้องแกะข้างล่างด้วยครับ แป๊บนึง ขอแกะกัน ปึ๊บ นี่นะจะเพิ่มวางก่อน
โคตรใหญ่
ใหญ่มากเลยอะ นี่นี่ทุกคนมันมีของเนี่ย มันมีด้านล่างนี่ด้วย อันนี้เป็น เป็น อันนี้คืออะไร แป๊บนึง ผมไม่รู้อะแกะก่อน
รายละเอียดอย่างเยอะ
อ่านี่นี่เป็น เป็นเอียงเนาะ
โอ้โห อุ้ยมันถอดได้ด้วย
เนี่ยทุกคนมันมันเป็นอย่างเงี้ย
มันถอดได้ แต่ถอดไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้เป็นคู่มือนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะว่าประกอบยังไงนี่เป็นกระสุนไหนแกะดูกระสุนซิ กระเป๋อเอานี่มาสิอย่าเพิ่งนะนี่นะครับมันจะแถมมาให้ในกล่อง เราก็เอาใส่ตรงตรงรูนี้มันจะมีตรงมันจะมีรูตรงนี้เนาะ เอาใส่เลย เออหนึ่งอ่ะกระเป๋อใส่ด้านนี้ ใส่ใส่ตรงกลางรูกลางยัดเข้าไป โอเคพอเราจะบรรจุกระสุนนะครับผมดึงอันนี้ออกมามันจะอยู่ด้านหน้าเนาะดึงมาด้านหลัง ดึงมาด้านหลังเสร็จมันจะมีปุ่มตรงนี้กดนี่ปุ่มปุ่มเนี้ยเห็นไหมครับปุ่มส้มกดไปเลย นี่นะแล้วอันนี้มันก็จะเปิดมาแล้วก็บรรจุกระสุนได้อ้าววิธีใส่ใส่ยังไงดูนะครับ เอาแม็กใส่เข้าไปเลย
พี่เกดอันนี้ใส่นู้น
ไม่เป็นไรนี่นะใส่แม็กนี้ไปก่อนโอเคนะครับแล้วจากนั้นเราก็เอาด้านหน้าเนี้ยดันเข้าไป เท่านี้เรียบร้อยมันก็จะไม่หลุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็ใช้เปิดปิดได้แต่เวลาเปิดอันนี้มันจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับผมเวลาปิดมันก็จะปิดเนี่ยมันเลื่อนออกไม่ได้ อ่าโอเคมาผมรู้วิธีการตั้งขาตั้งแล้วหลังจากที่เมื่อกี้โง่มานานนี่นะครับจับไปเลยแล้วก็ดึงออกมา
ขอหน่อย
หนึ่ง สองนี่ นอตั้งได้แล้วทุกคน นี่นะครับแล้วก็กล้องมันก็ถอดได้ด้วย นี่เห็นไหมแล้วเวลาจะใส่แล้วก็เอาตรงเนี้ย ล็อกเข้าสไลด์มันดันเข้าไปเลย เราหักออกแล้วก็ดึงออกเลยนี่มันยิงตรงนี้ได้เห็นไหมมันจะมีสองรูรูบนคือรู sniper รูล่างเป็นปืนสั้น ดูนะเอากระสุนใส่เข้าเลย อ้าวทีนี้มันจะยิงยิงไม่ได้นะครับผมต้องชักตรงนี้จับตรงนี้
ขอหน่อยยังไม่ได้ชัก
อ่าไหนแกเบอร์ลองชักดิ ชักเลย โอเค ยิง ยิง นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองปืนใหญ่กันบ้างวิธีใช้ปืนใหญ่จับด้านหลังดึงมาข้างหลังนะฮะอันนี้ดึงเสร็จแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอ้าวพร้อมแล้วก็เล็งแล้วก็ ยิง
ยิงใส่อะไรนะ
อ่ะมาไหนกันเพื่อนลองสิทำยังไง เออ ใส่กระสุนยกไหวไหม อ่ะเดี๋ยวช่วยยกเอาใส่ โอเค เอาลงมาแล้วก็ทำไงต่อใส่นี้เข้าไปแล้วเราต้องดันอะไรกลับเออเราต้องดันอันนี้กลับเพราะถ้าเราไม่ดันอันนี้กลับมันจะยิงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเค ล็อกไว้สิมันมีปุ่มล็อกนะ นี่ให้ดูปุ่มล็อก นะฮะ ล็อกไว้ล็อกไว้ยังไงดึงมาด้านหลัง โอเค อ้าวไหนก็ไปลองยิงสิ ขอฉากเท่ๆ เอาเลย
พี่
ใช่เอาแบบเท่ๆ เอาเร่ง ยิง ไปนู่นเลย โอเค เอาละครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวปืนในวันนี้นี่ Nerf Long Shot นะครับผม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย